น้อง คนนี้ ยังไม่มีที่มา อยากรู้จัก ฝากใจ กับ หญิงชาย ทั่ว
ติดตามตามติดมาด้วยกับน้องไอซ์กตัญญูครับ และน้องอาร์มเจเต น้องภูกัปตัน น้องพลอยกายสิทธิ์ วันนี้เรารวบเลยนะครับวันนี้ เรียงหน้ากระดานเลยลูก
แฟนที่ ไทยเหนือใต้ สายสาง อนุรักษ์ศิลป์โบราณสืบลูกหลานไทยแลนด์ ฝากลิเก รุ่นหลัง ไว้ในฝั่งใจ แฟน ตัวตายตัวแทนอย่ามองเราแสนต่ำตา
มีรางวัลน้ำใจมอบให้กับ เด็กๆได้นะครับ
ดังแล้วไม่ลืม เรื่องราว เอิงนึก เอิงนึก ฮัก ฮักเอิงนึก ดังแล้วไม่ลืม เรื่องราวลืมตาต้อยต่ำ ผู้โชโช อุปถัมภ์ ไม่มองข้ามยามคน โลกเหงา เศร้าโศกกล่อมโลกให้สุขล้น คนค่าประชาชนจดจำจนสิ้นใจ ขอบคุณนะครับผม
แฟนทุกท่าน เหมือนจันทรา จากฟ้า พา ฝัน โท ได้กระต่ายนั้น รอดวงจันทร์หวานใจ ส แสงเจิดจ้า ชายตามองกระต่ายอ่อนแฟงแสงอ่อนจอนจัน
ขอบคุณแม่ตานะครับ
สมมติว่าณขณะนี้เป็นเขตชานเมืองกรุงเทพมหานคร ช่วงนี้พบกับพนักงาน รับบทบาทการแสดงเป็นไรนั้นติดตามชมครับ
ขอเสียงปรบมือได้ไหมคร
ครั
บั
บผมขอบคุณครับขอบคุณแม่สมพรนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย แค่ยิ้มแค่นี้ก็ใจละลาย
ขอบคุณแม่บ้านดงพลองด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่จากน้องกีด้วยนะครับ
ใครอยากหอมแก้มนะครับหอมได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากแม่ตาแม่ตุ้งนะครับผมแล้วก็พี่หายแม่บัตรด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากคุณแม่ลำพึงนะครับผม
ครับผม
ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากท่านเลยนะครับผมขอบคุณคุณแม่สมพรด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณแม่น้อยขอบคุณพี่เนยด้วยครับขอบคุณป้าสำเภาด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยครับ
โอ้ ต่อแถวกันมาอย่างการแจกทุเรียนเนี่ย นึกว่าแจกทุเรียน
ถึงว่าลงทาน <laughs> ยังไงก็อยู่ชมอยู่เชียร์ให้ถึงรุ่งเช้าเลยนะครับแม่ <laughs> ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม
ไอ้หนูเอ้ย
ขอบคุณครับ
ลดความหล่อในลูก
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
รางวัลน้ำใจจากทุกท่านเลยนะครับผมขอบคุณของฝากจากแม่สุบรรณด้วยนะครับผมแล้วก็คุณแม่โชติกาด้วยนะครับ
มีอีกไหมครับผม มาอีกได้นะครับ <laughs> ครับผมขอบพระคุณรางวัลน้ำใจจากทุกท่านเลยนะครับ
ยิ้มหน่อยน้องอาร์มยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับ
ขอน้อมวันทา สาธุ